ซูเฟอร์น้อยซูเฟอร์น้อย ซูเฟอร์น้อยแก้เขา โอ้ปูทางคักแน่เนาะ นั่งหน้าสามให้พี่น้องเลย ให้นี่แล้วให้ลุ่ม สามให้ อาทีแล้วพี่น้องเกี่ยวไหมเนี่ย ให้พี่น้องชมบรรยากาศไปนำตามทงไห้ทงนา ย่ำมื้อเช้าพี่น้อง ก็พัดเย็นไว้ๆพี่น้องเลย ย่ำมื้อเช้าฮะ ตรงนี้ยังเละสีเล่งๆเกี่ยวเขาแน่พี่น้องมันบด เกี่ยวเขาบ่เมื่อยปานใดมื้อนี้ ตามเขาเฮา บรรยากาศสีครึมๆพี่น้องนี่ อากาศดีเด้อพี่น้องยามมื้อเช้ามื้อนี้ เขาก็ผู้ดีเกี่ยวพี่น้องเลย โอ้ย ลมคักลมคักลมแน่ สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยเขามัน ยังแต่ปั่นกับคนเขาเมื่อบานมัน พอดีสามโมงกว่า ซูเฟอร์น้อยซูเฟอร์น้อย ซูเฟอร์น้อยแก้เขา ซูเฟอร์บิ๊กจิ๋ว ผู้ให้ตานาผู้ผู้ผู้ให้นะ ผู้ให้นะ เห็นว่าผู้ผู้ให้ผู้ ไปพุ่น ให้ผู้ เออ ลงให้ใหญ่เลย เด้ให้นี่ ให้ตานาเลย เออกองนั่นแหละแช่แช่รถไถนั่น มันนี่ได้ซูเปอร์น้อยมาครับ แก่เขามันนี้ พี่น้องเอ้ยมันนี้ สรุปงานแล้วมันนี่เกี่ยวกันแก้เขาแล้ววันนี้ เกี่ยวแล้วเลย โอ้
โม่ละยังมาไหม อ้าวรถเขาตัดเจิมเลย ตัดเจิม อ้าวเราคือแก่ข้าวเขา ตัดเจิมรถเขาอยู่บ้านเอ้ยรถเขาอยู่ เอามามือสาวมือนะ มือสาวยังบอกเออเอารถไปอยากเอารถคันนั้นมา ลักลักรถโจรลักรถ
โอ้ปูทางคักแน่เนาะ
สุดท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวอีสานฝั่งลาว Channel แหน่เด้อพี่น้องมื้อนี้สิขอคำว่าสบายดีพี่น้อง
ผู้นั้นบ่เห็นหน้าเอ้ย โอ้ <laughs>
ยูทูบเบอร์มาเด้อ